มินิเกมนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะไปเล่น โอ้โห
เฮ้ย
ใครส่งมาอีกแล้ววะ
พี่แดงพี่เวฟเว้ย
เฮ้ย เริ่มแล้วครับผม มีคนน้อยนะครับผม เราโดกันแล้วครับผม โอ้โห ของกากมากครับผม มาดู โอ้โห ชุด ชุดดาบ
รองเท้าอะ
ยังไม่มาเลย
รองเท้าได้แล้วครับ ครับผม มาครับ
เฮ้ยพี่เวฟโยโย่ให้โย
เฮ้ย เฮ้ย กูมึงดิ อะไรวะ
หนึ่งนาที
ไม่มีหมวกเลยเหรอ อ๋อ พูดถึงหมวกก็มาเลย มาไอสัตว์ พร้อมแล้ว มา มา มึงตีกันตรงไหนวะ อู้แหลกแหลก อู้แตก ใครแตกวะ อันนั้น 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 มัน
เฮ้ยเขามีความเพชรนะพี่
อุ้ยยุง อู้ยอู้ย อู้แตก แตก แตกครับผม
เฮ้ย ความเพชรเรามีความเพชรเอาดิ
เออ เราใช้นี้ดีกว่า
พี่เวฟ
อ้าว ผมชนะครับผม เอาละ โอ้ยโอ้ยแหลกแหลก ภาพ ภาพยังไม่มาเลย
อันนี้ล็อกอันนี้ล็อก ฮะ
เออ เออ
ยังดูไอ้บิ๊กด้วยนะ
เออ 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 จะเข้าเซิร์ฟนี้นะครับผม โอ้ย เด้งอยู่นั่นเลย โอ้ย เข้าก็ไม่ได้ครับผม โอ้ย เราต้องรอใช่ไหม แป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับ เออ โอเค เซิร์ฟนี้เราจะปลอดภัยฟ้า ไม่กี่คนเอง โอ้โห กลัวนะ
เหมือนพี่ก็ไม่โหลด
ทำไมเป็นไรพี่ ไปถีบไปไหม มันโกงอะพี่ มีสองคนเองอ้าว นี่มันใช่ตัวอะไรวะเนี่ย ฮะ ตัวอะไร ฮะ ฮะ บักติดบักไปซะ ไอ้ห่า ตีตีได้กันแตก
มองไม่เห็นนะ
แตกกับพี่ แตก แตก โอ้ดูผมนี่ โห ผมไม่ธรรมดาพี่ นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
บิ๊กเดินได้กากมากครับ
ถ้าถ้ากินอะไรวะเนี่ย ไปลกเรียนพี่เขามาห่า ดูดูดู skin ผมไม่พับไม่ซ้ำใครนะครับผม ดูได้ครับผม ดูครับ ดูดูดูหน้าเต็ม ดูดูอ้อ